ก็วันนี้นะคะจะมาร้องเพลงให้ฟังเหมือนทุกๆ ครั้ง วันนี้จะมาร้องเพลงอยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจของพี่พิจิกานะคะ ก็ลองฟังกันดูแล้วกันว่าจะออกมาตลกขบขันเฮฮาหรือว่าไร้สาระ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งปิดหูจนแทบฟังกันไม่ได้เลยทีเดียว <laughs> โอเคค่ะ ก็ลองฟังกันดูนะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ เธอไม่ใช่คนที่ฝัน แต่ความเป็นจริงทำให้เราใกล้กัน ไม่รู้จะทำยังไง มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซึ่งงั้นอยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดละ ฉันรักเธอจัง ก็เพิ่งรู้ใจมันไม่แข็งแรง เอาจริงมันก็หวั่นไหว แค่เพ้อไปนิดก็รักเธอทั้งใจ ก็เลยได้เลยตามเลย ก็มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซึ่งงานอยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดละ ฉันรักเธอจัง อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดละ ฉันรักเธอจัง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ก็ขอบคุณนะคะที่ทนฟังกันมาจนถึงณบัดนาว ก็ตอนนี้วันนี้นะคะก็แดดดี แดดออกฝนน่าจะไม่ตกนะคะ ใครอยากตากผ้าก็เอาผ้าออกตากตอนนี้ได้ ก่อนที่ผ้าของทุกท่านจะขึ้นราและปลูกเห็ดกันต่อไป โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ